ป๋า "ตงตงจัดให้ควัก หนึ่งแสน บาทมอบเป็นของขวัญให้กับเบสแฟนสาววันเรียนจบ เป็นอีกหนึ่งสาวที่เก่งและขยันสุดๆค่ะทั้งเรียนและทำงานไปด้วยเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวคำสิงห์อย่างมากค่ะสำหรับสาวเบสคำสิงห์ที่ล่าสุดค่ะวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ได้เข้ารับพิธีประสาทปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพหลังใช้เวลาเรียน สาม ปีครึ่งค่ะพร้อมทั้งยังคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมาอีกด้วยค่ะซึ่งก็มีครอบครัวมาให้กำลังใจค่ะพ่อบาสมรักคำสิงห์แม่อ้อยสาวนีและโบ๊ทภูวรักษ์น้องชายรวมทั้งหวานใจตงตงกฤษกรพร้อมด้วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนคลับต่างมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้ค่ะบอกเลยว่าทำเอาหลายคนอิจฉาเบาๆเพราะว่าหวานใจตงตงกฤษกรทำเซอร์ไพรส์ร้องเพลงแทนใจพร้อมทั้งยังบอกรักและให้ของขวัญเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนๆประทับใจและรอคอยกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งด้านหนุ่มตงตงค่ะก็เปิดใจสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ามันเป็นวันที่ดีของน้องถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะเสียดายที่ไม่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เหลืออีกแค่นิดเดียวแต่เราก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วและตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะการันตีให้เราว่าเรากำลังเข้าสู่การใช้ชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเป็นบันไดอีกก้าวที่จะเดินทางสู่เส้นทางที่เราเติบโตขึ้นและน้องเขาก็ทำเพื่อครอบครัวก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนจบที่มีคุณค่าไม่ใช่เรียนจบเพื่อที่เราจะไปทำอาชีพที่เราเรียนจบเท่านั้นเพราะน้องเขามีเป้าที่จะทำเพื่อครอบครัวส่วนด้านสาวเบสค่ะก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจทั้งคนที่มาและไม่ได้มาทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบสขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆที่ยินดีกับเบสไม่ว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ตามก็ขอบคุณเบสตั้งใจเรียนเพื่อให้พ่อกับแม่ชีวิตเบสถ้าไม่มีคอมเมนต์ถ้าไม่มีทุกคนถ้าไม่มีคนดูทางบ้านก็คงไม่มีใครจ้างเบสฉะนั้นขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาได้ขนาดนี้ก็ตั้งใจทำงานกันต่อไปค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูบรรยากาศโมเมนต์น่ารักน่ารักในวันรับปริญญาของสาวเบสกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นเงินหนึ่งแสนบาท ให้หนู เป็นเงินหนึ่งแสนบาท อยากให้อยู่เคียงข้างเขาด้วย แล้วก็ ไม่มีจะบอกอะไรนอกจากคำว่า พี่รักหนูนะ
เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งขยันค่ะเพราะว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะแล้วก็แถมยังคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้อีกด้วยค่ะเพจมาดามเม้าท์ขอแสดงความยินดีกับสาวเบสคำสิงห์ด้วยนะคะ